สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนชาวกัลยาณมิตร ผู้มักสงบเนาะค่ะ <laughs> มื้อนี้ก็พานายฝรั่งเพิ่นมาไหว้พญานาคเนาะ ทุกๆวัดก็สิมีพญานาคให้ลูกหลานมาไหว้ถวายลูกแก้วไหว้จุดธูปจุดเทียน ฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกเป็นหลาน นายฝรั่งเพิ่นก็พาเฮ็ดพาหยังเพิ่นก็เฮ็ดค่ะ เพิ่นนอบน้อมเนาะ บ่ บ่ลบหลู่ บ่
อ่าวาง
คัดค้านอิหยังค่ะเพื่อนเพื่อนก็เป็นสิริมงคล ขาดบ่ได้จุดนี้ก็สิเป็นผ้าแดงเขียนชื่อนามสกุล ฝากดวงไว้กับท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะเพื่อนเพื่อน
Did you write your name? Did you do English?
ไป
เข้ามาในศาลาเนาะ เพิ่นก็สิมีถวายสังฆทานพอดีพี่มาดามบ่ได้ถ่ายเพราะว่าคาแต่ยกมือ เอ่อ รับพรเนาะค่ะ ก็สิมาเบิ่งอีหล่ากับนายฝรั่งเพิ่นจุดธูปจุดเทียนแล้วก็ไปติดทอง ติดทองเนาะค่ะเพื่อนเพื่อนก็เป็นขั้นตอนของพระพุทธศาสนาเราเข้าวัดเข้าวาเนาะค่ะ นายฝรั่งเพิ่นก็มักพาลูกเฮ็ดลูกสาวก็มัก ที่สำคัญเพื่อนเพื่อนลูกสาวกับนายฝรั่งคู่นี้สวดมนต์เก่งมากค่ะ โดยเฉพาะอีหล่าเพิ่นสิบสวดบทพระมหาจักรพรรดิได้เก่งหลายหลายค่ะ บัดนี้ขาเดินทางกลับเนาะค่ะเพื่อนเพื่อนช่วงสารคามเนาะ ขอนแก่นสารคามนี่ล่ะ พี่มาดามก็เห็นหมากไม้
แตงไทย อันนี้อันปลาแก่นตะลูกน้อย อันนี้ขายจักบาทนี่
สามโลร้อยค่ะ
สามโลร้อยผู้เพิ่นให้ซิม
ชิมเลย
โอ้ย หอม อืมหวาน หวานหวานหวาน
มึงบ่น้อยมั้ง
อันสีนี่จักบาทเนี่ย
ทีนี้โลหาสิบค่ะมันขายเป็นโล
อืม
อันนี้ก็หวานกรอบเลยค่ะ
อืมอืม หวานหวานหวานหอมหอมบักแตงไทย
แกงบ้านเฮาล่ะเนี่ย
เออบีบบีบได้กินซุหน่วยตัวนี้แหม
ไปกินทุกหน่อยเลย หอมบ่ต้อง
โอ้ยหอมหอมอีหลี เอาละเอาหลายหน่วยแท้มันโลจักบาทล่ะนี่
โลละยี่สิบห้าบาท
มันมันแก้วสารคาม
บอระเบือค่ะ
บอระบือติอันนี้เขตบอระบือหรือสารคาม
บอระเบือค่ะที่นี่บอระเบือเลย
ติโอ้ย มันแก้ว
ละร้อยโอ้ย
เอาบัตรสิท้ายคือว่ามีลม <laughs> เอาลงมาแล้ว
สวยอยู่ เดี๋ยวสิไปใส่ช่องฟรีซไว้ ก็เป็นบรรยากาศความทรงจำไปยามพี่ยามน้องเนาะค่ะ สองปีไปเที่ยหนึ่ง พี่มาดามก็บ่ได้ไปดู๋ดู๋นะคะ เป็น เอ่อ ประเพณีสรงน้ำกระดูกมะลางพ่อมะลางแม่อยู่กาฬสินธุ์ ก็ได้ของฝากมาเนาะค่ะ พาลูกพาผัวไหว้พระ ตามประเพณีเนาะค่ะเพื่อนเพื่อน ก็ได้บักมี่มา พี่ชายเพิ่นให้ก็เป็นอุปสรรคหลายหลายแกะบ่เป็นอุปสรรคค่ะเพื่อนเพื่อน ก็ขอบคุณเพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรที่เข้ามาให้กำลังใจและเยี่ยมชม พี่มาดามก็สิลงคลิปแล้วหลังจากเจ็ดชั่วโมงแล้ว พี่มาดามก็สิไปยามทุเรือนเลยค่ะ เขียนคอมเมนต์ไว้เด้อค่ะ พี่มาดามจั่งสิไปถูกเอาบักมี่ไปฝากเนาะค่ะเพื่อนเพื่อน ก็เฮ็ดคลิปทุกครั้งพี่มาดามก็สิเขียนใต้คอมเมนต์ว่าจดหมายน้อยไว้พี่มาดาม หลังจากลงคลิปแล้วเจ็ดชั่วโมงพี่มาดามก็สิตามเลยค่ะ คันช้าไปก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อ ขอบพระคุณที่เข้ามาเยี่ยมชม ฝากกดไลก์กดแชร์ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
Thank you for watching my video.
ขอบคุณค่ะ